หลานของอนาถบิณฑิกเศรษฐี ยังเงินประมาณสี่สิบโกฏิ อันเป็นของบิดามารดา ให้ชิบหายด้วยการใช้จ่ายให้สิ้นเปลืองไปเพราะการดื่มสุรา แล้วได้ไปสู่สำนักของเศรษฐี แม้เศรษฐี แม้เศรษฐีนั้นก็ได้ให้เงินเขาพันกหาปณะ แล้วสั่งว่า เจ้าจงทำการค้า เขายังทรัพย์แม้นั้นให้ชิบหายแล้วได้ไปอีก เศรษฐีให้อีกห้าร้อยกหาปณะ เมื่อเขายังทรัพย์แม้นั้นให้ชิบหาย แล้วมาหาอีก จึงให้ผ้าสาดกเนื้อหยาบสองผืน และให้ไสคอไล่เขาผู้ยังผ้าสาดกเนื้อหยาบแม้นั้นให้ชิบหายแล้ว มาหาอีกให้ออกไปแล้ว เขาเป็นคนอนาถา อาศัยฝาเรือนคนอื่น ได้ทำกาละแล้ว คนทั้งหลายพากันลากศพนี้นั้นไปทิ้งณภายนอก แม้เศรษฐีก็ไปสู่วิหาร ทูลเล่าประวัติของหลานทั้งหมดนั้นถวายพระศาสดา พระศาสดาตรัสว่า ในกาลก่อน เราแม้ให้หม้อ อันให้ซึ่งสมบัติ อันสัตว์พึงใคร่ทุกอย่าง ก็ไม่อาจให้บุรุษใดอิ่มหนำได้ ท่านจะยังบุรุษนั้นให้อิ่มหนำได้อย่างไร ดังนี้แล้ว ทรงชักอดีตนิทานมาตรัสว่า ในอดีตกาลในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เป็นเศรษฐีมีทรัพย์ฝังไว้ในดินประมาณสี่สิบโกฏิ ทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น จุติแล้วได้เป็นท้าวสักกะเทวราช ก็บุตรของพระโพธิสัตว์นั้น มีคนเดียวเท่านั้น เมื่อบิดาทำกาละแล้ว เขาให้ปลูกปรำ มีมหาชนล้อม ดื่มสุราแล้ว เขาให้ทรัพย์ทีละพันทีละพันแก่คนทั้งหลาย ผู้ทำการโลดเต้น การระบำ ฟ้อนรำ และขับร้องเป็นต้น ถึงความเป็นนักเลงมีนักเลงหญิง นักเลงสุรา และนักเลงกินเนื้อเป็นอาทิ หมกมุ่นอยู่ในการมหรสพมีการฟ้อนรำ การขับร้อง และการประโคมเป็นต้น เป็นผู้ประมาทแล้วเที่ยวไปอยู่ ยังทรัพย์มีประมาณสี่สิบโกฏ และภัณฑะอันเป็นเครื่องอุปกรณ์แก่เครื่องอุปโภคและบริโภคให้ชิบหายแล้วต่อการไม่นานเลย เป็นคนตกยาก กำพร้า นุ่งผ้าเก่าเที่ยวไปแล้ว ท้าวสักกะทรงทราบความที่เขาเป็นคนตกยาก จึงเสด็จมา เพราะความรักในบุตร พระราชทานหม้อที่ให้สมบัติอันสัตว์พึงใคร่ทุกอย่างแล้ว ตรัสว่า พ่อ หม้อนี้จะไม่แตกโดยวิธีใด เจ้าจงรักษามันไว้โดยวิธีนั้น ด้วยว่า เมื่อหม้อนี้มีอยู่แก่เจ้าชื่อว่าการกำหนดแห่งทรัพย์จะไม่มี เจ้าจงอย่าประมาท ดังนี้แล้วเสด็จไปสู่สถานที่ของพระองค์ตามเดิม ตั้งแต่นั้นมาเขาเที่ยวดื่มสุราอยู่ วันต่อมาวันหนึ่ง เขาเมาแล้ว โยนแล้วรับ หม้อนั้นในอากาศอยู่ รับพาดไปครั้งหนึ่ง หม้อตกลงมาพื้นแตกแล้ว จำเดิมแต่นั้น เขาเป็นคนเข็ญใจอีก นุ่งผ้าเก่า และมีมือถือกระเบื้อง อาศัยฝาเรือนคนอื่น ได้กระทำกาละแล้ว พระศาสดาทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่เศรษฐีได้ทรงภาษิตพระคาถาสามคาถาในภัทรคตชาดก ในปัญจมวรรคแห่งติกนิบาตว่า นักเลงนั้นได้หม้อชื่อกูตะ ที่ให้สมบัติอันสัตว์พึงใคร่ทุกอย่างแล้ว ยังตามรักษาไว้เพียงใด เขาย่อมถึงสุขเพียงนั้น เมื่อใดเขาเมาและเซอะ แล้วทำลายหม้อเสีย เพราะความประมาท เมื่อนั้นเขา บางคราวเป็นคนเปลือย บางคราวนุ่งผ้าเก่าเป็นคนเขา ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง บุคคลใดได้ทรัพย์แล้ว ย่อมใช้สอยด้วยความประมาท บุคคลนั้นมีปัญญาทราม ย่อมเดือดร้อนในภายหลังเหมือนนักเลงทำลายหม้อแล้ว ย่อมเดือดร้อนในภายหลังฉะนั้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสัพพะกามทัตถิความว่า ซึ่งหม้ออันสามารถจะให้วัตถุกามทั้งปวง บทว่ากูตังเป็นไวยพจน์ของหม้อ บทว่ายาวะได้แก่ตลอดกาลมีประมาณเท่าใด บทว่าอนุปาเลติ คือ ย่อมรักษา บทว่ามัตโตคือเมาแล้วด้วยความเมาเพราะสุรา บทว่าทิโต คือเซอะแล้วเพราะเซอะ บาทพระคาถาว่าปมาทา กุมภมัทพิธาได้แก่ ทำลายแล้วซึ่งหม้อเพราะความประมาท สองบทว่า นัตโคจะ โปโถ จะ ความว่าบางคราวเป็นคนเปลือยบางคราวเป็นคนนุ่งผ้าเก่า เพราะเป็นผู้นุ่งผ้าเก่า และผ้าขี้ริ้ว บทว่าปมัตตาความว่าด้วยความประมาท บทว่าตัปปติคือย่อมเศร้าโศก เรื่องนักเลงสุราจบ เรื่องบุตรเศรษฐีมีทรัพย์มาก ในชราวรรคแห่งพระธรรมบท พระธรรมบทก็ดี กุมภชาดกในติงสานิบาตก็ดี บัณฑิตพึงประมวลมา คาถาว่าด้วยเรื่องดื่มน้ำเมาจบ ก็เรื่องตามที่พระเจ้ากล่าวแล้วทั้งหมดนั่น พระอาจารย์ได้แล้วจากที่ต่างๆ ส่วนเรื่องต่อไปนี้พระอาจารย์ได้แล้วจากที่เดียวกัน ในอดีตกาล พระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสีประพฤตินอกใจ ถูกพระราชาตรัสถาม จึงทำการสถบว่า ถ้าหม่อมฉันประพฤตินอกพระหฤทัยพระองค์ หม่อมฉันจะเป็นนางยักษิณีมีหน้าเหมือนม้าดังนี้ ครั้นทำกาละแล้ว เกิดเป็นนางยักษิณีมีหน้าเหมือนม้าในถ้ำที่เร้นที่เชิงภูเขาแห่งหนึ่ง อุปถากท้าวเวสสวรรณสิ้นสามปีแล้ว ได้เพื่อจะเคี้ยวกินมนุษย์ทั้งหลายในที่ประมาณสามสิบโยชน์โดยส่วนยาว ประมาณห้าโยชน์โดยส่วนกว้าง วันหนึ่งนางจับพราหมณ์รูปเสวยได้แล้วให้นอนบนหลัง วันหนึ่งนางจับพราหมณ์รูปสวยได้แล้วให้นอนบนหลัง นำไปสู่คูหาได้รับสัมผัสของชายยังความรักในพราหมณ์นั้นให้เกิดขึ้น ด้วยอำนาจกิเลสไม่เคี้ยวกินพราหมณ์นั้น ทำเขาให้เป็นสามีตั้งแต่นั้นมา เมื่อจับมนุษย์ได้ก็ถือเอาวัตถุทั้งหลายมีผ้าข้าวสารและน้ำมันเป็นต้น ให้โภชนะมีรสเลิศต่างๆแก่เขา ส่วนตนเคี้ยวกินเนื้อมนุษย์ อนึ่งในเวลาที่ไปหาอาหาร เพราะกลัวพราหมณ์นั้นจะหนีไปจึงเอาศิลาก้อนใหญ่ปิดประตูแล้วจึงไป ในกาลนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในท้องของนาง โดยที่ล่วงไปสิบเดือนนางคลอดบุตร เป็นผู้มีความเสน่หาเป็นกำลัง ในบิดาและบุตรเหล่านั้น ทำบิดาและบุตรทั้งสองนั้นไว้ในภายในปิดประตูแล้วจึงไป พระโพธิสัตว์ถึงความเจริญแล้วโดยลำดับ วันหนึ่งในกาลแห่งนางไปแล้ว จึงผลักศิลาออก แล้วได้ทำการ แล้ว แล้วได้ทำบิดาไว้ภายนอก นางมาแล้ว ฟังคำของบุตรว่า แม่หนูผลักศิลาออก พวกฉันไม่อาจนั่งในที่มืดได้ ก็ไม่พูดอะไรอะไร เพราะความรักในบุตร ครั้นวันหนึ่งกุมารถามว่าพ่อ หน้าของแม่และของพ่อของฉันไม่เหมือนกัน เพราะเหตุไร บิดาตอบว่า พ่อแม่ของเจ้าเป็นยักษินี เราทั้งสองเป็นมนุษย์ กุมารฟังคำนั้นแล้ววันหนึ่งเมื่อมารดาไปแล้วพาบิดาหนีไป ยักษินีมาแล้วไม่เห็นคนทั้งสองนั้น จึงวิ่งไปด้วยกำลังเร็วเหมือนลม พบคนทั้งสองนั้นพากลับมา รุ่งขึ้น แม้อีกสองสามวัน พ่อลูกพากันหนีไปเหมือนอย่างนั้น นางก็พามาได้ พระโพธิสัตว์คิดว่า อันโอกาสที่กำหนดไว้พึงมีแก่มารดาของเรา อย่ากระนั้นเลย เราพึงถามเขตแห่งที่ซึ่งเป็นไปแล้วแห่งอาชญา แห่งมารดาของเรานั้น และพึงหนีล่วงเขตนั้นไปดังนี้แล้วจึงถามถึงเขตนั้น แม้นางก็บอกแก่เขาแล้ว โดยกาลล่วงไปสองสามวัน พระโพธิสัตว์นั้นทำบิดาไว้บนคอวิ่งไปด้วยกำลังเร็วดุจลม ถึงฝั่งแม่น้ำเป็นเขตกำหนด ไปสู่ท่ามกลางแม่น้ำแล้ว แม้นางก็ติดตามไปยืนที่ฝั่งแม่น้ำ แม้อ้อนวอนสองพ่อลูกนั้นโดยประการต่างๆก็ไม่อาจจะให้กลับได้ แม้ถูกทุกข์เห็นปานนั้นครอบงำแล้ว ประสงค์จะให้มนต์เพราะความรักในบุตรจึงกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อ ถ้าเจ้าจะไม่กลับ ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในมนุษย์โลกเป็นทุกข์ เพราะผู้ไม่รู้ศิลปะไม่อาจเลี้ยงชีพได้ แม่รู้วิชาชื่อจินดามณีอยู่อย่างหนึ่ง ด้วยอานุภาพแห่งวิชาชื่อจินดามณีนั้น บุคคลอาจเพื่อจะไปตามรอยเท้าของชนทั้งหลาย แม้ผู้ลักของแล้ว ไปแล้วในที่สุดสิบสองปีได้ วิชาชื่อจินดามณีนี้จะเป็นเครื่องเลี้ยงชีพของเจ้า พ่อเจ้าจงเรียนมนต์อันหาค่าไม่ได้เถิด พระโพธิสัตว์ยืนอยู่ในท่ามกลางแม่น้ำเทียวไหว้มารดา เรียนมนต์แล้วไหว้มารดานั้นอีกกล่าวว่าไปเถิดแม่ ยักษินีนั้นกล่าวว่าพ่อ เมื่อท่านทั้งสองไม่กลับ ชีวิตของแม่ก็คงไม่มีดังนี้แล้ว ตีอก มีหทัยแตก เพราะความโศกถึงบุตร ตายแล้วล้มลงในที่นั้นนั่นแล พระอัครมเหสีนั้นในกาลก่อน ทำมิจฉาจารกล่าวมุสาแล้วเป็นยักษินี เพราะกำลังแห่งการสถบ ถึงความตายอย่างอนาถ แล้วด้วยประการฉะนี้ เรื่องยักษินีผู้ประพฤตินอกใจจบ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ทำเชิงตะกอนเผามารดา ยังกองฟอนให้ดับแล้วทำการบูชาด้วยดอกไม้ ไหว้แล้วร้องไห้ พาบิดาไปยังกรุงพาราณสี ยืนที่ประตูพระราชวัง ให้คนทูลแด่พระราชาว่า มานพผู้ฉลาดในรอยเท้ามาแล้ว เมื่อพระราชารับสั่งว่าจงมา เข้าไปถวายบังคมแล้วทำเท้า อันเท้าเธอตรัสถามว่า อันเท้าเธอตรัสถามก็กราบทูลวิชาที่ตนรู้ เมื่อเท้าเธอรับสั่งว่าถ้ากระนั้นเจ้าจงอุปถากเรา จึงกราบทูลว่า เมื่อข้าพระองค์ จึงกราบทูลว่าเมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้ทรัพย์พันหนึ่งทุกวัน จะอุปถาก พระราชาตรัสว่าได้สิ ดังนี้แล้วรับสั่งให้พระราชทานทรัพย์พันหนึ่งทุกวัน ต่อมาวันหนึ่งปุโรหิตกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเราทั้งหลายไม่ทราบว่า ศิลปะชนิดนั้นของบุรุษนี้มีจริงหรือไม่มี เราทั้งหลายจะทดลองเขาดูก่อน พระราชาทรงยินยอมแล้ว พระราชาและปุโรหิตแม้ทั้งสองนั้นเมื่อจะทำโจรกรรม จึงลักเอาของสำคัญคือแก้วลงจากปราสาท เจาะในภายในพระราชนิเวศสามครั้ง พาดบันไดแล้วลงไปณภายนอก โดยที่สุดกำแพง เข้าไปสู่โรงวินิจฉัยแล้วกลับมาอีก พาดบันไดแล้ว ลงทางที่สุดกำแพง ไปสู่ฝั่งสระโบกขรณี กระทำประทักษิณสามครั้งแล้วลงสู่สระ ซ่อนห่อภัณฑะไว้ในภายในสระโบกขรณีแล้วขึ้นสู่ปราสาท ในวันรุ่งขึ้น ข่าวเซ็งแซ่เป็นอันเดียวกันเกิดขึ้นว่า ได้ยินว่าพวกโจรลักแก้วของพระราชนิเวศจากพระราชนิเวศ พระราชา ทำทีเป็นไม่ทรงทราบ รับสั่งให้เรียกพระโพธิสัตว์มาแล้วตรัสว่าเจ้าจงค้นหาโจร พระโพธิสัตว์นั้นกราบทูลว่าดีละพระเจ้าข้าดังนี้แล้วไหว้มารดาร่ายมนต์แล้วยืนอยู่ในท้องพระโรง กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชรอยเท้าของโจรสองคนย่อมปรากฏดังนี้แล้วไปในที่ทุกแห่ง ตามสายแห่งรอยเท้าของชนทั้งสองนั้น นำห่อภัณฑะ ดุจอันตนวางไว้ออกมาแสดงแก่พระราชา แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชโจรสองคนนี้ข้าพระองค์เอ้ยข้าพุทธเจ้ารู้จักแล้ว พระราชา ตรัสว่า เจ้าอาจจะจับโจรทั้งหลายมาได้ ให้ได้หรือ พระโพธิสัตว์กราบทูลว่า ข้าแต่สมุติเทพพวกโจรอยู่ที่นี่เองหาไกลไม่ พระราชาตรัสว่าก็ใครเป็นโจรก็ใครเป็นโจร พระโพธิสัตว์ กราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพผู้ใดปรารถนาผู้นั้นแหละเป็นโจร ช่างเถิด จะประโยชน์อะไรด้วยโจรทั้งหลาย จำเริญแต่การที่พระองค์ทรงได้ห่อภัณฑะแล้ว พระราชากล่าวว่าตรัสว่าพ่อเราให้ทรัพย์เจ้าวันละหนึ่งพัน เจ้าต้องจับโจรให้ฉัน พระโพธิสัตว์เพราะความเอ็นดูพระราชา แม้ปรารถนาจะปกปิดโจรกรรมของท้าวเธอ ถูกท้าวเธอถามแล้วถามแล้วเล่าเล่า จึงนำเรื่องอดีตมาแปดเรื่อง ในอดีตกาลนักฟ้อนชาวบ้านในที่ไม่ไกลแต่กรุงพาราณสีคนหนึ่งชื่อ ปาตลีเมาสุราแล้วข้ามแม่น้ำ ถูกน้ำพัดลอยไปแล้วกล่าวว่า น้ำเป็นที่พึ่งอาศัยของมหาชน ยังสังหารเราให้ตายดังนี้แล้วได้ทำกาละแล้ว ในอดีตกาลช่างหม้อ ชาวบ้านใกล้ประตู ใกล้ประตูกรุงพาราณสีคนหนึ่ง ถือเอาดินเหนียวในลุ่ม ในหลุมแห่งหนึ่ง เพื่อประสงค์จะทำภาชนะ ในขณะนั้นเองฝนตกลงมาแล้ว น้ำหลากมาท่วม พัดเชิงหลุมให้พังลงแล้ว กระหม่อมของเขาแตกแล้ว เพราะเหตุที่ดินเชิงหลุมพังนั้น เขาคร่ำครวญว่า มหาปฐพีอันเป็นที่พึ่งอาศัยของมหาชน ทำลายศีรษะของเราแล้ว เรื่องที่สาม ในอดีตกาล บุรุษ คนหนึ่งในกรุงพาราณสี เมื่อไฟไหม้เรือนไม่อาจจะออกจากเรือนได้กล่าวว่า ไฟซึ่งเป็นที่พึ่งอาศัยของมหาชน ย่อมไหม้เราดังนี้แล้วได้ทำกาละแล้วในเรือนนั้น เรื่องที่สี่ ในอดีตกาลบุรุษคนหนึ่งในกรุงพาราณสีนั้นนั่นแหละ รับประทานมากเกินไปไม่อาจจะยังไม่อาจจะยังอาหารให้ย่อยได้ จึงกล่าวว่าพัดอันเป็นที่พึ่งอาศัยของมหาชน ย่อมสังหารเราให้ตายดังนี้แล้วก็ตาย เรื่องที่ห้าในอดีตกาลลมกำเริบขึ้นแล้ว รังควานตัวของบุรุษคนหนึ่งในกรุงพาราณสีนั้นเหมือนกัน บุรุษนั้นคร่ำครวญว่าลมอันเป็นที่พึ่งอาศัยของมหาชนในฤดูร้อนย่อมเผาผลาญตัวเรา เรื่องที่หก ในอดีตกาลในหิมวันตประเทศ มีไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของนกหลายพัน กิ่งสองกิ่งของต้นไม้ใหญ่นั้น มีสีกันและกันยังควันและจุน แห่งไฟให้ตกไปแล้ว นกทั้งหลายเห็นควันและจุนแห่งไฟนั้นแล้วกล่าวว่า ต้นไม้ใหญ่นี้เป็นที่พึ่งอาศัยของพวกเรา วันนี้มันยังภัยให้เกิดขึ้นแล้วดังนี้แล้วหลีกไปเสีย เรื่องที่หกจบ